ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม พศ 2564 พบกับผมชวนายคัพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 173 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่เมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ร่วงลงอย่างหนักเลยนะครับ มาหยุดอยู่บริเวณ 1760 นะครับ ลงมาจาก 1,800 ก็ตีกลมๆประมาณ 40 เหรียญได้ แต่เช้านี้เปิดตลาดมาไม่ถึง 15 นาทีนะครับ ราคาร่วงลงไปถึง 1,700 เลย ไม่รู้ว่ามีใครโดน stop แล้วรีบเทขายเอาเงินไปหรือเปล่านะครับ เพราะเช้านี้ราคาร่วงลงมาเกือบ60 เหรียญเลยนะครับ ตอนเปิดตลาดแต่ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับกลับขึ้นมา ตอนนี้กระพริบอยู่แถวๆ1740 แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าอุ่นใจขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีข่าวลบเข้ามาจากเมื่อวันศุกร์นะครับ หลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐออกมาดีกว่าที่คาดการไว้นะครับนั่นก็เลยกระตุ้นความกังวลของนักลงทุนนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐเขาย้ำหลายครั้งแล้วว่าปัจจัยหรือตัวแปรที่เขาจะนำมาใช้ในการลด QE หรือหยุดมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเนี่ยเขาจะใช้ตัวเลขการจ้างงานนี้เป็นหลักนะครับ พอตัวเลขออกมาดีกว่าคาดคนก็เลยกังวลกันว่าเฟดเขาจะเริ่มลดการซื้อ QE แล้วและอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นด้วย ทองคำก็เลยถูกกดดันลงมาแบบนี้นะครับสำหรับ Aurora เราเช้านี้เราให้แนวต้านไว้ที่ 1750 ถึง 1760 แนวรับที่ 1720 ถึง 1705 Stop Loss เมื่อหลุด 1705 ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับนักลงทุนที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ